ฉีดไปกี่วันเราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
ฉีดไปแค่ 3-4 วันเห็นเลยครับมันนัวเขียวขึ้นรับแสงแดดดีสังเคราะห์แสงให้ดีขึ้นแล้วแดดมาจัดๆก็ไม่เหี่ยวปกตินี่ถ้าไม่ใช้ตัวนี้แดดมานิดนึงเหมือนกับว่าใบยุบเหมือนกับรากไม่เดินแต่อันนี้มาใช้แล้วมันดีขึ้นเยอะเลยใบหนาห่อแบนสวยพืชแข็งแรงหนอนไม่ค่อยเข้าไม่มีแมงรบกวนไม่เห็นใบราสนิมมันห่อไวกว่าปกติรอบนี้เพราะปกติ
ค่ะ ยุบ ค่ะ
48 วันนี้หัวยังไม่เป็นขนาดนี้ครับดูหัวแข็งแรงสมบูรณ์ผักเดือนนึงก็เหมือนผัก
ดูค่ะ
2 เดือนที่พอเขาตัดแล้วเนี่ยเส้นใยผักนี่ครับมันจะนัวแข็งเพิ่มขึ้นเยอะคือถ้าอย่างนี้เพิ่มมันจะแข็งแรงต้นนี้อวบเพราะว่าน้ำหนักจะดีด้วยถ้าเส้นใยนี่หนาปุ๊บน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นแตกต่างเยอะเลย
แม่ ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับอ้อม B-organic ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลกกกระทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะเดินทางมาพบเกษตรกรที่ได้นำ B-organic Grow ขวดนี้นะคะมาฉีดกับแปลงกระหล่ำบอกเลยว่าแปลงกระหล่ำแปลงนี้สวยมากปกติอายุขนาดนี้ไม่น่าจะหัวใหญ่หัวโตแล้วก็สวยขนาดนี้แต่ว่ามีเทคนิคเคล็ดลับยังไงเจ้าของแปลงถึงได้ทำออกมาแล้วสวยขนาดนี้เดี๋ยวพาไปพบเจ้าของแปลงกันค่ะไปกันเลยสวัสดีค่ะพี่วิทย์เดี๋ยววันนี้สอบถามเทคนิคเคล็ดลับนิดนึงค่ะว่าทำยังไงถึงได้กระหล่ำออกมาสวยขนาดนี้คะพี่วิทย์
สวัสดีครับ ก็ทีแรกปกติก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะฮะแต่ปีนี้เพิ่งสั่งเป็นปีแรกเลยมันห่อไวกว่าปกติรอบนี้เพราะปกติ
ค่ะ
48 วันนี้หัวยังไม่เป็นขนาดนี้ครับดูหัวแข็งแรงสมบูรณ์
ดูค่ะปกติอายุประมาณนี้มันควรที่จะเป็นแบบนี้ไหม
หั วยังไม่ถึงขนาดนี้ฮะก็มันจะยังห่อไม่แน่นขนาดนี้แต่อันนี้หัวไวขึ้นปกติผักจะ
ค่ะ
60 วันได้ตัดอันนี้ถ้าหัวอย่างนี้น่าจะประมาณ 58 วันก็ได้ตัดแล้วดูจากหัวแล้วน่าจะได้น้ำหนักเพิ่ม
แล้วได้มาฉีดตอนไหนบ้าง
ก็ฉีดตอนปลูกได้ประมาณ10 กว่าวันแล้วก็ต้นอายุเดือนนึงก็แตกต่างเยอะเลยใบมันก็เขียวนัวผักเดือนนึงก็เหมือนผัก 2 เดือนที่พอเขาตัดแล้วเนี่ย
หลังจากฉีดไปกี่วันเราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าใบมันรู้สึกเขียวขึ้น
ฉีดไปแค่ 3-4 วันเห็นเลยครับมันนัวเขียวขึ้นรับแสงแดดดีสังเคราะห์แสงให้ดีขึ้นแล้วแดดมาจัดๆก็ไม่เหี่ยวปกตินี่ถ้าไม่ใช้ตัวนี้แดดมานิดนึงเหมือนกับว่าใบยุบเหมือนกับรากไม่เดินแต่อันนี้มาใช้แล้วมันดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ ยุบ ค่ะ ค่ะ แล้วเราทำสวนกะหล่ำมานี่กี่ปีแล้วคะ
ผมเพิ่งเริ่มมาทำจริงจังแค่2 ปีนี่ฮะ
พี่วิทย์ใช้แล้วประทับใจยังไง
ใบหนาห่อแบนสวยพืชแข็งแรงหนอนไม่ค่อยเข้าไม่มีแมงรบกวนไม่เห็นใบราสนิม
แล้วมันทำให้เราช่วยประหยัดต้นทุนพวกยาหนอนยาเชื้อราลงไปได้ไหมั
ประหย ดเยอะเพราะเราไม่มีหนอนเราก็ไม่ฉีด
คือเรามองไปไม่มีแล้วก็ไม่ฉีด
ใช่
ถือว่าเป็นการประหยัดต้นทุนตรงนี้ลงไปได้
ตรงนี้ไปหลายหมื่นนะครับซื้อขวดใหญ่มามันใช้ได้นานเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันใช้ปริมาณน้อยนิดเดียว
ถือว่าแพงไหมคะ
ถ้าพูดถึงปริมาณที่ใช้เทียบกับยาตัวอื่นไม่แพงเพราะว่าขวดนึงใช้ได้หลายไร่
ปกติในเนื้อที่ประมาณ3ไร่เนี่ยเราเคยเก็บผลผลิตได้เท่าไหร่คะ
ปีที่แล้วผมเคยทำปีแรก3 ไร่ 30 กว่าตันนิดๆ
แล้วเราเห็นลักษณะแบบนี้เราคิดว่ามันจะได้เยอะกว่าที่เราเคยทำมาไหม
น่าจะได้เยอะกว่าเพราะว่าผมดูจากต้นมันสมบูรณ์เพราะว่ามันไม่ยุบแม่เลยเราใช้แล้วเห็นผลด้วยจากอายุผักมันไม่น่าห่อขนาดนี้มันยังห่อขนาดนี้ได้ก็คือว่ามันช่วยได้เยอะไม่ได้ใช้สารตัวอื่นช่วยเลยก็คือถ้ามันสมบูรณ์แล้วเราไม่ใช้เลยใบก็นัวขึ้นเขียวขึ้นเส้นใยผักนี่ฮะมันจะนัวแข็งเพิ่มขึ้นเยอะคือถ้าอย่างนี้เพิ่มมันจะแข็งแรงต้นนี้อวบเพราะว่าน้ำหนักจะดีด้วยถ้าเส้นใยนี่หนาปุ๊บน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเยอะทนแดดทนฝนฝนแช่ก็ไม่เคยยุบถ้าแดดมายุบก็คือมันจะโตช้าคือถ้าแดดมาไม่ยุบอย่างนี้มันจะโตไวครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเสียงจริงจากผู้ที่ได้นำ B-Organic Grow นะคะขวดนี้มาใช้กับแปลงกระหล่ำแล้วได้ผลเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ทุกส่วนเลยนะคะตั้งแต่ระบบรากใบจนถึงเร่งได้ผลผลิตแบบนี้นั่นเองค่ะใครที่อยากได้ผลผลิตเพิ่มจากการใช้ B-Organic Grow สามารถทักข้อความหรือโทรมาหาเราที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ปลูกพืชด้วยใจต้องใช้ B-organic Grow เลยค่ะ
ครับผม